อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นต่างหูเพชรกระจุกดอกไม้ที่หลายๆท่านตามหานะ แล้วก็เป็นอะไรที่หลายๆท่านต้องการ วันนี้เราได้มาหนึ่งคู่นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดเก้าสี่ กรัม เพชรแท้เหลี่ยมเกสร รวมแล้วโดยประมาณ สี่สิบ ตังค์ ตกเม็ดละประมาณ สาม ตังค์นะคะ ทั้งหมดนี้ข้างละ เจ็ด เม็ดค่ะ เพชรเหลี่ยมสวย เห็นไหมคะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรน้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เพชรเหลี่ยมสวยสะอาด นี่ค่ะ มองไกลๆนะคะ นี่ ไฟดีมาก ไฟดีเลย ใครที่ชอบแบบหวานๆนะ แนะนำเลยนะคะ ชิ้นนี้ แล้วก็เรามาดูไซส์ใกล้ๆค่ะว่าเขาอยู่ไซส์ประมาณไหนนะคะ อยู่ที่ประมาณครึ่งเซน ต่อมาค่ะ เรามาดูความยาวก้านกับแป้นนะคะ อ่า นี่แป้นเขาเรียกแป้นจิวเวลรี่ ความยาวก้าน หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ เรามาเช็คอีกข้างหนึ่งค่ะ แป้นเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ ความยาวก้านค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ด้านหลังค่ะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะสำหรับต่างหูกระจุกดอกไม้นะคะ ลองพิจารณาดู นานๆได้มาที แล้วก็ช่วงที่ได้มาช่วงก่อนนะคะ หลายท่านถามถึงกันเยอะมาก แล้วก็เว้นวรรคไปนานเลยทีเดียวกว่าจะมีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรสวยๆค่ะ เห็นไหม ไฟดีสนใจทักได้เลยค่ะ ที่เพชรโบราณงานบ้านหม้อเก่าค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาส่งเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม หกจุดหนึ่งสี่ กรัม ตัวเรือนเป็นปาหะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรตรงกลางนะคะ เป็นเป็นเพชรเม็ดขาวขาวเลยค่ะ แล้วล้อมด้วยเกสรด้วยนะคะ ตรงกลางก็เป็นเกสร ล้อมก็เป็นเกสร ปกติเราจะเจอถ้าล้อมเนี่ยจะเป็นกุหลาบนะ และก็เม็ดตรงกลางเม็ดเดียวตรงนี้นะคะ ตกเม็ดละประมาณ สามสิบห้า ตังค์โดยประมาณค่ะ และตรงนี้เนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ ตรงนี้ที่เป็นแบบเปียกปูนตรงนี้ก็กุหลาบ เอ้ยไม่ใช่ ก็เกสร ตรงนี้กุหลาบ ทางนี้กุหลาบ เนี่ยเกสรเยอะนะ เม็ดกลาง แล้วก็ที่ล้อมทั้งหมด แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเกสร เนี่ยค่ะ เกสรแล้วขาวมาก ขาวแบบขาวตัดกับอันนี้เลย ขาวดำตัดกันเปี้ยนะคะ เพชรสวยน้ำขาวจั๊วะขาว ขาวมาก ขาว ไม่รู้จะพูดว่าขาวยังไงนี่ค่ะ เนี่ย ขาวมากๆเลย ขาวมากๆทั้งกุหลาบก็ขาวด้วย เพชรทั้งหมดเนี่ยขาวมากน้ำเก้าเจ็ดโดยประมาณนะคะ ขาวมากๆเลย ด้านหลังจะเป็นเข็มกลัดได้ด้วยค่ะ แล้วก็ไซส์นะคะ ถ้าเทียบกับเหรียญนะ เหรียญนี้เหรียญสิบนะคะ ก็ประมาณเหรียญสิบไม่รวมเนี่ยตรงไม่รวมตรงนี้กับห่วงค่ะ ตามนี้เลย เพชรขาวมากๆ ตัวจริงนี่เห็นแล้วแบบโหขาวทำไมขาวขนาดนี้ ขาวแบบใครที่ชอบขาวโอโม่ อันนี้ได้เลยนะ ชิ้นนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ สวยงามมาก กุหลาบยังขาวเจี๊ยบอ่ะ นี่ สนใจชิ้นนี้ทักได้เลยค่ะ ขาวมากๆค่ะสร้อยข้อมือโกเมน ชิ้นนี้โกเมนก็จะเป็นแท่งอ้วนๆหน่อยนะคะ ชิ้นนี้ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม แปดจุดห้าสี่ กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตะขอยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ แปดสิบสองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซน ต่อมาค่ะ เรามาดูค่ะ ว่าไซส์ของอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สี่มิล เขาจะมีเนื้อนะ อ้วนๆหน่อย สำหรับชิ้นสร้อยมือชิ้นนี้ใครที่ชอบแบบอ้วนๆหน่อยลองดูค่ะ ความยาวค่ะ หนึ่งจุดสอง เซน แล้วก็เรามาดูความเรียบร้อยของแต่ละข้อนะคะ ใครที่ชอบเป็นเม็ดใหญ่หน่อยนะ ลองดูค่ะ งานจากจันทบุรีจ้ะ โกเมนต้องใช้ช่างชำนาญการเฉพาะโกเมนนะคะ เรียบร้อยสวยงามดี ตรวจเป็นเป็นกระเป๋ากระเป๋าเลยนะ เพราะว่าถ้ามีตรงไหนชำรุดอะไรยังไงนะไม่เอาเลยนะคะ บอกเลยเนี่ยเขาต้องตรวจให้เราอย่างดีเลย แล้วก็พอมาถึงมือเรานะ เขาก็เอ้ยนาก็ตรวจอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาเรามาตรวจกันอีกรอบหนึ่งในกล้องด้วยช่วยกันดู เนี่ยค่ะ ไซส์ก็จะอยู่เม็ดประมาณนี้ ใครที่ชอบไซส์ใหญ่อ้วนๆมีเนื้อหน่อยทักได้เลยนะคะ อ่า สนใจทักเลยจ้า นี่เป็นสร้อยข้อมือเพชรซีกลูกโลก คือกึ่งโบราณกึ่งโมเดิร์นนะคะ โมเดิร์นตรงไหน โมเดิร์นตรงที่เขา รางรางรางของเขาน่ะเลื่อนได้ค่ะ และเพชรซีกลูกโลกแบบ เนี่ยอ้วนๆเลยค่ะ อ้วนๆหนาๆเลยเห็นไหมคะ แล้วน้ำสวย สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท เจ็ดจุดแปดเจ็ด กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เพชรซีกลูกโลกทุกเม็ดสวยขาววิ้งวับแวววาว คุณเห็นเนื้อเนาะนี่ค่ะ ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ เนื้อหนาๆ น้ำขาวๆ ใครๆก็ชอบ แล้วก็อันนี้คือตะขอนะคะ ตะขอนิ่มดี อันนี้ตะขอเนี่ยดูโบราณนะ ดูโบราณตะขอนิ่ม ค่ะ นิ่ม แต่ว่าไม่ใช่ว่านิ่มนิ่มนะคะ คือจัดว่านิ่มนะคะ แล้วก็เลดเป็นเลดแบน สวย อ่ะ ดูด้านหลังบ้าง แปลกนะ งานแปลก อันนี้งานสั่งทำแน่นอน เพราะว่าไม่ปกติไม่มีใครที่จะผลิตแบบว่าแบบนี้นะคะ เป็น เนี่ย เป็น เป็นเลื่อนได้ เป็นรางเลื่อน แล้วก็เป็นเพชรซีกลูกโลกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใครที่ชอบงานเก๋งานแปลก แล้วก็กึ่งทันสมัย กึ่งแบบว่ากึ่งวินเทจนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ความยาวเดี๋ยวเขียนไว้ให้นะคะ ลืมเขียนความยาว ลืมวัดความยาว แต่ที่แน่ๆคือเพชรสวย เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองดูว่าเพชรในไซส์ประมาณไหน ก็ไม่ได้เล็กจิ๋วนะคะ เนี่ยรวมกระเป๋าก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วที่สำคัญขาวขาวนี่ค่ะ ขาวดู โอ้โห นี่ แปลกงานแปลก โอ้ย สวยนะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักได้เลยค่ะ แลดู แลดูแล้วแบบ หืม มีเสน่ห์ คออิตาลีสองกษัตริย์นะคะ ชิ้นนี้ แปดพันแปดร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม สองจุดสี่เก้า กรัม เรือนทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ความยาว สิบแปด นิ้ว ใครที่ชอบงานอิตาลีสองสี ดูไว้ได้เลยค่ะ ดูไว้ได้เลย น่ารัก เส้นเขาไม่ได้หนานะคะ เส้นเขาจะบางๆนะ อิตาลีเขาจะนิยมแบบนั้นนะคะ บางๆเล็กๆ น่ารักน่ารัก วิ่งวับแวววาว ใหม่กริบอ่ะ ใหม่กริบ ใหม่กริบกริบใหม่กริบเลย อ่า มีตอกอิตาลี มีตอกเจ็ดห้าศูนย์นะคะ แล้วก็ปึ๊บ เช็คล็อกกัน เด้งดี อ่า ลายสวย เห็นไหม ป้องอ้อยจะเป็นป้องอ้อยตัดลาย น่ารักค่ะ แปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้น สนใจชิ้นไหนวันนี้โทรได้ส่งข้อความได้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ